สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แรง การุณ ซัดกลับแรมโบ้ ประเทศวิกฤตจำเป็นต้องอภิปรายเพื่อไล่ผู้นำโง่ที่มีแต่ตัวสอพลอรายล้อม จากกรณีแรมโบ้ซัดฝ่ายค้าน ประเทศเกิดวิกฤต แต่ยังยื่นสภาขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ควรมีสมองคิดให้มากกว่านี้ ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม คิดแต่จะหาประโยชน์ทางการเมืองให้ตัวเอง หวังล้มรัฐบาลกลับมามีอำนาจ จนไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชน นายเสกสกลอัตถาวงศ์หรือแรมโบ้อีสาน ผู้ช่วยรัฐมนตรี ประจำนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรี 5 คน โดยระบุว่าฝ่ายค้านน่าจะเข้าใจสถานการณ์การแพร่ระบาดเชื้อโควิดในประเทศเป็นอย่างดี และการแก้ไขปัญหาของนายกและรัฐบาลว่ามีความยากลำบากมากน้อยแค่ไหน ซึ่งในขณะที่นายกและรัฐมนตรีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังให้ความสำคัญในการช่วยเหลือประชาชน ฝ่ายค้านก็ไม่ควรที่จะนึกถึงแต่ประโยชน์ของตัวเอง จนคิดไม่ได้ว่าสิ่งที่ควรจะทำสิ่งใดไม่ควรทำเพราะการประชุมสภาถือเป็นการรวมคนหมู่มาก อาจจะมีการแพร่เชื้อโควิดระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มในสภาได้ และการอภิปรายครั้งนี้ฝ่ายค้านคงจะนำแต่ประเด็นเก่าๆเอามาโจมตีนายกและรัฐบาลไม่มีเรื่องใหม่ ประชาชนได้ฟังคงเบื่อหน่ายฝ่ายค้าน เหมือนการอภิปรายทุกครั้งที่ผ่านมาพ่นน้ำลายจนท่วมสภาหาสาระอะไรไม่ได้การอภิปรายไม่ไว้วางใจแต่ละครั้งก็ไม่ได้มีการเตรียมข้อมูลมาอภิปรายหรือการกล่าวหานายกและรัฐมนตรีไม่มีน้ำหนักที่น่าเชื่อถืออะไรได้เลยที่จะเป็นข้อมูลที่ได้ประโยชน์ต่อประชาชนเป็นการอภิปรายเพื่อหวังโจมตีทำลายความชอบธรรมของนายกและรัฐบาลหวังจะให้คะแนนนิยมในสายตาประชาชนตกต่ำลงมากกว่าแต่ผลงานของรัฐบาลประชาชนรู้ดีว่าในยามวิกฤตเช่นนี้นายกและรัฐบาลได้ทุ่มเทตั้งใจทำงานอย่างดีที่สุดแล้วจะมีผิดบ้างถูกบ้างไม่ใช่ปัญหาที่จะแก้ไขไม่ได้ถ้าทุกฝ่ายร่วมมือกันไม่ใช่คอยจ้องแต่จะล้มรัฐบาลหวังกลับมามีอำนาจเองแสวงหากิเลสความใคร่อยากมีอำนาจบนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนพรรคร่วมฝ่ายค้านเอาสมองส่วนไหนมาคิดก็คงจะมีแต่พรรคฝ่ายค้านการเมืองไทยนี่แหละที่จ้องแต่จะตีกินการเมืองได้ทุกสถานการณ์โดยไม่คำนึงถึงความทุกข์ของประชาชนและปัญหาวิกฤตของประเทศที่เกิดขึ้นทั่วโลกไม่ใช่นายกหรือใครในรัฐบาลอยากให้เกิดเชื้อโควิดขึ้นมาจนทำให้เกิดการสูญเสียต่อให้มีผู้นำฝ่ายค้านนับร้อยคนมาแก้ปัญหาก็อาจจะยิ่งแย่กว่านี้ก็เป็นได้เพราะเก่งแต่เล่นใช้วาทะตีกินแต่ไม่เก่งในการแก้ปัญหาของประเทศชาติประชาชนเลย นายเสกสกลกล่าว ล่าสุดนายการุณ โหสกุล สส.กรุงเทพมหานคร พรรคเพื่อไทย กล่าวถึงนายเสกสกลที่ออกมาสัมภาษณ์กล่าวหาพรรคร่วมฝ่ายค้าน ยื่นญัตติขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกและรัฐมนตรี 5 คน เพราะคิดหาประโยชน์ทางการเมืองให้ตัวเองว่า ตนเองไม่ได้ให้ราคากับนายเสกสกล แต่ต้องการชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบว่าฝ่ายค้านเข้าใจสถานการณ์เรื่องโควิดเป็นอย่างดีว่าหนักหนาสาหัสมากแค่ไหน ทั้งนี้เหตุผลหลักเกิดจากความล้มเหลวในการแก้ไขปัญหาของนายกและรัฐบาลที่ไม่สามารถช่วยเหลือประชาชนได้ ปล่อยให้ประเทศต้องเผชิญกับโรคร้ายไปตามยถากรรมจนนายเสกสกลก็ออกมายอมรับเองว่าไม่ควรที่จะมาอภิปรายในช่วงที่ประเทศกำลังเกิดวิกฤต แต่ถ้าฝ่ายค้านไม่รีบอภิปรายให้สภาผู้แทนราษฎรได้เห็นถึงความล้มเหลว บกพร่อง ผิดพลาด ไร้ประสิทธิภาพ และละเลย ปล่อยให้เกิดการทุจริตคอร์รัปชันเกิดขึ้นทั้งแผ่นดิน ก็เชื่อได้เลยว่าประเทศจะวิกฤตมากขึ้นกว่านี้ และคนไทยต้องเสียชีวิต สังเวยความล้มเหลวอีกนับไม่ถ้วน ส่วนเหตุผลที่บอกว่าสภาไม่ควรเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เพราะการประชุมสภาถือเป็นการรวมคนหมู่มาก อาจจะมีการแพร่เชื้อโควิดระบาดเป็นคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มในสภาได้นั้น ขออย่าได้เป็นห่วง เพราะผู้แทนราษฎรดูแลตัวเองไม่ได้ แล้วจะไปดูแลประชาชนได้อย่างไร ตนเองอยากบอกนายเสกสกลว่าให้ไปบอกพลเอกประยุทธ์ให้เตรียมตัวมาชี้แจงสภาจะดีกว่า อย่าปากกล้าขาสั่น เพราะเข้ามาพูดในสภาทีไรฟังไม่เคยรู้เรื่อง ใช้ภาษาไทยก็วิบัติ ถามอย่างตอบอย่าง แถมยังไม่เข้าใจการใช้ข้อบังคับในการประชุม ซึ่งตนเห็นว่านายเสกสกลแม้จะเป็นสสสอบตก แต่ก็พอสื่อสารกับมนุษย์ได้บ้าง น่าจะขอเวลาไปเข้าอบรมพลเอกประยุทธ์ เชื่อว่าน่าจะมีประโยชน์มากกว่าออกมาให้ข่าวไร้สาระแบบนี้ นายการุณกล่าวต่อว่านายเสกสกลควรขอบคุณพรรคร่วมฝ่ายค้านที่ยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้ อย่าได้หวาดกลัวจนสติแตก เพราะเป็นการเปิดโอกาสให้พลเอกประยุทธ์ได้แก้ตัวตามนิสัย และใช้เวทีสภานี้ชี้แจงทำความเข้าใจในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด -19 เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อเท็จจริงว่าล้มเหลวเพราะอะไร ส่วนการอภิปรายของฝ่ายค้านจะอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาใหม่ๆที่มาจากการตรวจสอบและสะท้อนเสียงความทุกข์ยากของประชาชนให้รัฐบาลได้ยิน เชื่อว่าคนไทยจะเฝ้ารอฟังการอภิปรายครั้งนี้อย่างใจจดใจจ่อ ขอให้อดทนรอกันอีกไม่นาน การอภิปรายไม่ไว้วางใจครั้งนี้ ผู้อภิปรายทุกคนเตรียมเนื้อหาและหลักฐานมาเป็นอย่างดี จึงมีน้ำหนักในการกล่าวหาพลเอกประยุทธ์และพวก ข้อมูลที่อภิปรายจะเป็นประโยชน์กับประชาชน และจะแสดงให้เห็นว่ารัฐบาลหมดความชอบธรรมที่จะบริหารประเทศต่อไป สอดคล้องกับคะแนนนิยมในตัวพลเอกประยุทธ์ที่ตกต่ำลงไปเรื่อยๆ เพราะไม่เคยแก้ปัญหาอะไรได้สำเร็จ และไม่ได้ทุ่มเททำงานปล่อยให้รัฐราชการบริหารไปเรื่อยๆ จนประเทศอยู่ในสภาวะวิกฤต ดังนั้นการอภิปรายครั้งนี้จะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่จะปลดล็อกประเทศออกจากผู้นำที่ไม่ฉลาดและไร้ความสามารถตลอดจนมีแต่ตัวสอพลอที่รายล้อมอยู่รอบข้างได้อย่างแน่นอน นายการุณกล่าว ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากแนวหน้าและสยามรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ